แชมป์ชนาธิปยอมรับชอบแซมมี่ เคาวเวลล์ลั่นอยากมีชีวิตคู่ใช้กีฬาเชื่อมสัมพันธ์ค่ะ แชมป์ชนาธิปรับแมนแมนจีบแซมมี่ เคาวเวลล์ลั่นใช้หัวใจนำทางไม่ใช่สมอง โอจีบยากเพราะอีกฝ่ายตั้งกำแพงไว้สูง เหตุโสดมานานภาวนาให้เขารู้ตัวว่าจีบ อยากมีรักและคู่ชีวิตที่ดี แฮปปี้ชีวิตผ่านมรสุมค่อยๆดีขึ้น เชื่อเรื่องฟ้าหลังฝน ซึ่งแฟนๆกรี๊ดกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปโพทองคำได้เผยระหว่างมาร่วมงาน ชวนช็อปชิม ลิ้นติดโปรแฟร์ 67 ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต ยอมรับว่าในตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบแซมมี่ เคาวเวลล์อยู่ ชอบที่ไลฟ์สไตล์และเล่นกีฬาเชื่อมไปหาอีกฝ่ายลั่นครั้งนี้ใช้หัวใจนำทาง อยากมีชีวิตคู่ที่ดี แต่ก็ลุ้นอยู่ว่าจะรอดหรือไม่ เพราะแซมมี่เป็นคนที่จีบยาก เหตุตั้งกำแพงไว้สูงมากค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ผมจีบเขาอยู่ครับ ยอมรับแบบแมนๆเลย ว่าผมนั้นจีบเขาอยู่เริ่มต้นน่าจะเป็นที่ไลฟ์สไตล์ความคิดการมองโลกที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเท่ๆ เก๋ๆ ลุยๆ มันก็กึ่งๆที่ว่ากีฬาเชื่อมไปหาเขา แล้วเขาเองก็เป็นคนสวยอยู่แล้วด้วย ก็ไม่แปลกที่เราจะไปชอบ ซึ่งถามว่าเขารู้ไหมว่าเราจีบ คิดว่าก็รู้นะ เพราะผมเองก็ไม่ได้จะแอบแอบผมก็ตรงๆ แต่ผมก็ไม่ได้บอกเขาไปตรงๆว่าจีบอยู่นะ เราต้องมีศิลปะในการเข้าหา ก็ภาวนาให้เขารู้ตัว feedback ที่เขามีต่อเราก็ตอบยากครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างซับซ้อนประมาณหนึ่งเรียกได้ว่าในตอนนี้ก็กำลังจีบอยู่นั่นแหละค่ะ